สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับหมอชาติได้บอกว่าวันที่สิบแปดตุลาคมหกสี่นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องจะได้รับเงินโอนหนึ่งรายการนะครับก็คือ เงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับจำนวนเงินห้าร้อยบาทนะครับหมอชาติยังไม่ได้บอกนะครับว่า ยังมีรายการหักย้อนหลังนะครับสำหรับท่านที่ยังค้างชำระเงินสงเคราะห์รายเดือนอยู่นะครับ หักย้อนหลังจำนวนสามรายการนะครับสำหรับท่านที่ยังค้างชำระนะครับสำหรับท่านที่ไม่ค้างชำระก็ไม่ต้องหักนะครับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อยบาทก็เข้าบัญชีเต็มๆไปเลยนะครับสำหรับบางท่านที่หักมีรายการดังต่อไปนี้นะครับ รายการที่หนึ่งก็คือเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนธันวาหกสามนะครับสองร้อยเก้าบาท หักสมาชิก สามพัน กับยี่สิบสี่คน รายการที่สองนะครับ เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนสิงหาคมหกสี่นะครับ จำนวนเงินสองร้อยสิบห้าบาทหักจากสมาชิก ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม คน นะครับและก็รายการที่สามนะครับ เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนกันยาหกสี่นะครับจำนวนเงินสองร้อยเก้าสิบหกบาท หักจากสมาชิก สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับดังนั้น ขอบอกพี่น้องอสสอสมนะครับว่า ไม่ได้ หักกันทุกคนนะครับเป็นเฉพาะบางท่านเท่านั้นนะครับรายการแรกก็หัก สามพัน กว่าคนรายการที่สองก็หัก ห้าพันแปดร้อย กว่าคนและรายการที่สาม เดือนกันยาหกสี่นี่หักเยอะหน่อยนะครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับดังนั้น พี่น้องก็ ต้องรีบดำเนินการนะครับอาจจะมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยนะครับเช่นท่านที่มีบัญชีอื่นนะครับก็ให้เปลี่ยนมาเป็นบัญชีธกสก็จะได้หักได้อย่างรวดเร็วและพร้อมกับ สมาชิกทุกคนนะครับและก็ทายาทของผู้ที่เสียชีวิตก็จะได้รับเงินพร้อมกันไม่มีการรับเงินรอบที่สองรอบที่สามนะครับก็ดูแลกันไปนะครับหรือว่าบางท่านก็ไม่มีเงินหักนะครับแบบนี้พอเงินเข้าปุ๊บ รายการหักอย่างอื่นหรือว่ารีบถอนออกก่อนนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะมีเงินหักได้จึงต้องมาหักย้อนหลังนะครับพี่น้องครับดังนั้นจึงแจ้งประชาสัมพันธ์ทราบโดยทั่วกันนะครับ พี่น้องที่มีค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เข้าวันพรุ่งนี้นะครับสิบแปดตุลาคมหัก ย้อนหลังอีกสามรายการเป็นบางท่านเท่านั้นนะครับฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับพี่น้องก็จะได้รับข่าวสารเรื่องราวดีๆที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ